วันเราจะมาเที่ยวนะ
สวัสดีค่ะ
Torinoksansho Shinja が鳥の子นะนี่เรียกว่าชื่อフクロウ神社フクロウคือ
อันนี้อยู่จังหวัดอิบาราคิใช่ไหม
อิบารากิกับทจิกินะระว่างอยู่ที่นี่ข้ามข้ามอยู่กันนึงอิบารากิอะทจิกิอะที่นี่นะวัดยอตีเกียคือจ้ะ
อ๋อ อ๋อ โอเคไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เออ อ่า
บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้นะ ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ อาจิไซอันนี้สวยค่ะ กีบเขาจะเป็นเหมือนแบบหลุมๆอะแบบเนี้ยสวยดีเนาะ สวยดีนะคะ เดี๋ยวจะ หาซื้อไปปลูกนะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะ ได้พันธุ์ไหนไปปลูกบ้าง โนอาอยู่นู่นค่ะ
มันก็กับคือเราไหนอ่ะ
กุกุโระลูกล้างมือลูก โอ้อาจิไซสีชมพูอันนี้สวยค่ะ นี่เห็นไหม แบบนี้จะเป็นพันธุ์ใหม่นะคะ คล้ายๆดอกไม้ไฟเนี่ยค่ะ นะ สวย โอ้
ที่ไหนอ่ะ
อันนี้สวย
ยังชื่อเหรอ
เป็นสีชมพูฟ้าเลยอะ
ไม่มีสีเขียวอยู่
สวยเนาะอ่ะ อันนี้ไม่มีป้ายเหรอ
ไม่มี
อ๋อ นี่ไงพ่อ
อะไร
นี่ไง ป้าย มีไหมชื่อ
สตาร์ไม สตาร์ไมชื่อสตาร์ไม
นี่ค่ะจำจำชื่อไว้ก่อน เดี๋ยวไปหา จ้าลูก อุ้ยสวยมากเลย
สตาร์ไมเขา
ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่มากเลยค่ะ น่าถ่ายรูปนี่ เดี๋ยวจะถ่ายรูปกันตรงนี้เนี่ย สวยดี อันนี้เป็นอาจิไซป่านะคะ อาจิไซภูเขา อันนี้ที่บ้านมีค่ะต้นนี้ นี่คืออากาศร้อนไม่ธรรมดาค่ะ สามสิบหก องศา อาจิไซเหี่ยวเลย เดี๋ยวไปดูโซนที่ร่มๆหน่อย นู่นน่ะข้างล่างมีอาจิไซ เดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน ค่ะ อาจิไซต้นนี้ที่บ้านมีนะ ตอนแรกก็จะเป็นสีขาวก่อน แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะ ที่บ้านมีนะคะ แม่แหม่มปลูกไปแล้ว เดี๋ยวรอชมที่บ้านนะคะ ปีหน้าค่ะ โอ้ยสวยเนาะ ฟุ้งฟิ้งมากเลย เอ๊ะ เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีชมพูด้วย นู่นค่ะ พ่อกับลูกไปนู่นแล้ว อาจิไซสีม่วงอันนี้ก็สวยเนาะ อาจิไซสีม่วง ตรงกลางจะเป็นสีขาวๆ เอ๊ะ น่ารักดีค่ะ อ๋อ อืมโอ้นี่ค่ะ อาจิไซสีขาวสวยเนาะ นี่ค่ะ แม่แหม่มกำลังหาอาจิไซสีขาวไปปลูกที่บ้านนะคะ โอ้ตรงนี้มีร้านขายไอติมด้วย นี่สีแบบว่า โอ้อันนี้เป็นสีฟ้าเลยเนาะ สวยเนาะ อืม
黒
อันนี้จับแล้วเรียนเก่งเหรอ
จ้ะ
โอ้โหโนอามากอดเลยปะ
ครับตามมาค่ะตามแล้ว
กอดยัง
โคตรแล้ว
<laughs> กอดเลยนะ
จับอะไรรอบ
จับหัวหลายรอบเลยเหรอ <laughs> ก็แมวตัวนั้นหรือเปล่าพ่อ
ฮะ
แมวอ่ะ
ใช่เหรอห้าปีที่แล้วเหรอ
เออ
อันนี้เป็นยังนุ่มไปไหม
ฮะ
待って
ตัวเดิมหรือเปล่า
ห้าปีที่แล้วไม่ใช่เหรอนี่น่าจะนุ่มๆนะ
ห้าปีที่แล้วนี้มันก็แมวตัวนี้แหละ
ใช่เหรอ
เหมียวหนู หนู
このここのお寺で飼ってもらってるんじゃないこのにゃんこさんほら。
หนูมานี่แล้วลูกมา
なんか食べてる。
เมียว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 
ノアちゃん、あの時ノアちゃんね、これぐらいしかなかったから、猫さんはね、ノアと仲間だと思ったんだよね。
ตอนนั้นมาตอนโนอายังสองขวบค่ะมีแมววิ่งตามอยู่น่าจะเป็นตัวนี้แหละเนี่ย
あ、いいよ。
ใช่ไอ้หนูมานี่แล้วลูกน้องโตแล้วลูก เมียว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 มานี่แล้วลูกมา
フクロウさんかわいい。
緑の大切。
โนอาเดินไปซื้อน้ำกับพ่อร้อนแล้ว หิวน้ำกัน โอ้สีม่วงอ่อนอันนี้ก็สวยนะคะสวยเนาะ โอ้สวยจัง
なんでいい？
なんでですよ。
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอลูก
ほら、それ、それ飲んで、ほら、この学業フクロウさんの頭もう一回撫でたらね、
<laughs>
なあちゃん、国語の教科書がスラスラ読めるようになっちゃうって。
โอ้ยอันนี้อาจิไซก็สวย
アンディアンナンクが。
青。
อืม อืม
飲みすぎ飲みすぎ。
これハッピーって入れろ今。
แม่ไงลูกมานี่เร็วมานี่มานี่
ไม่
ไหนเด้อ เมียวเมียว
うーん。
อือ
目だけがすごいんだ。
เปียวสะบัดเข้า
猫さん。ハッピーティーแล้วนะโนอาちゃん。เนี่ย
ยังอยู่เลยเนาะ
จ้า
かわいいな。
ห้าปีที่แล้วอ่ะมาฮาโนอะงะ
うんの
ห้าปีที่แล้วนี่กระโดดเกาะขาน้องเลย
จ้า อาจจะสิบสิบรอบอ่ะ
中野はร้องไห้เหรอ
ไม่ร้องไห้วิ่งหนีแมววิ่งตามมาจินตัวนี้เดี๋ยวนี้แก่แล้วอ่ะลูก
อืมแก่แล้วเนาะ
ได้กินหมาไหมได้กินหมาชิบะไหมลูก
โอ้อะไรอ่ะ
ได้กินหมาชิบะไหม
โอ้โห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 สนใจอะไรล่ะ
ไงลูกได้กินหมาชิบะไหมลูก นี่เด้
やっぱラムネってなんだろう？
มาเนี่ยลูกมา
ラムネってそれのことだよ。
มานี่เดี๋ยวหาแม่ก่อนสิลูก
にゃにゃにゃほら、ほほ、はんはん、ดีใจเหรอเขาอ่ะ ไป
นะลูก bye bye เหมียวเหมียว ไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะ เออ ดีค่ะ เป็น เป็นแมวนะคะ อยู่ในป่าอาจิไซค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ขึ้นไปข้างบนแบบนี้เลยค่ะ อาจิไซ นี่ค่ะ ยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่ค่ะ อาจิไซนะคะ เป็นต้นไม้ที่แบบว่าต้องปลูกในที่แบบนี้ค่ะลำไรนะ ร้อนมากไม่ได้นะ เพราะว่าเขาอะต้องการน้ำมากนะคะ อันนี้ขนาดปลูกในหุบเขานะคะ นี่คืออยู่ระหว่างหุบเขานะคะ แต่ว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ อาจิไซยังเหี่ยวเลยค่ะ เนี่ย ต้องรดน้ำชุ่มๆค่ะ สีสวยดีเนาะ
これ綺麗だね、ここはね。
เสียดายเหี่ยวอ่ะอ้าเสียดาย
パパの網玉欲しかった。
暑くて今日は。
ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีอาจิไซขายหรือเปล่านะ ตรงนู้นจะมีอาจิไซขาย แม่ชอบอาจิไซภูเขานะ แม่ว่าอาจิไซภูเขาอ่ะสวย ตรงนู้นมีศาลาพักด้วยค่ะ
ちょっと待って待って。
โอ้สวยจัง นั่นไงลูกโนอ่ะล้มค่ะ เวลาเดินน่ะลูกตาต้องมองทางด้วยลูก ไม่มองทางมันจะล้มลูก
ちっちゃいんだ。
ฮะ
もう治る、これ大丈夫。もう、これ大丈夫。もういいよ、これで。はい。
อืม ใส่ต้นนั้นใหญ่เนาะ โอ้สวย เนี่ยทางเดิน
お神水が飲める、お水が飲めるんだって、こう言ったら。
มีเต่าด้วยนะมั้ง
あ、すごい、ほら。すべてのお願い、願いが叶うって書いてあるね。
สวยเนาะหน่อยนะ
สบายไหม
ว้าว
ガチャガチャやってあげるから、ほら、これ、これ自分でほら、
โนอาดู
手なんだよ。手洗って。
ใช้สองมือทำลูก น้ำบาดาลน้ำอันนี้กินได้ลูก
いいんだ、ほら。
โนอากินสิ
อร่อย
อร่อยเย็นไหม อืม <laughs>
待って。
วันนี้อาจิไซด่างค่ะ <laughs> เพิ่งเห็นดูค่ะ อาจิไซใบด่างนะ
なんだ。
เออ อาจิไซด่างก็มีเหมือนกันนะ แต่ยังไม่ได้ออกดอกเนาะ
それ山アジサイだ。
กำลังจะบาน
こんなん買ってね。
เออ อาจิไซด่างพ่อ เพิ่งเคยเห็นนะ โอเค โอ้โห ตรงนี้สดชื่นแวะกินน้ำกันเรียบร้อยแล้วค่ะ รูปรูป รูปหัวนกตัวนี้แล้วจะมีความสุข
ほら、お願いが叶うんだって。ほら、今、ピノキオのあれが、ほら、星に願いをが流れてるでしょ。
ว่า อะไรนะทาทารา
すべての願いが叶うんだ。
อ่ะ
幸せになりますように。
เนี่ยน่าขอให้มีความสุข โอเค แม่ขอให้รวยถูกหวย <laughs> สุขภาพดี
でもなんか、う、でも、でも、嘘、でも嘘つきな子は鼻が伸びちゃうんだな。
<laughs> ก็เห็นต้นอันนี้ปะ อุ้ยทำไมมันเกาะอยู่บนโขดหินเลยเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่これ、なんて言うんだ、これ知らない。
เกาะอยู่บนหิน
ข้าไหมเนี่ยมีนะน่าจะเกลือกัน
เออ
ข้าได้สิ
ปลูกติดโขดหินได้เลยเนาะ
เออก็คือเหรอ
สงสัยจะชอบความชุ่มชื้นเนี่ย มี โอ้ยิ่งตรงนี้ยิ่ง โอ้โห สวยเนาะ เอาอีกแล้วแม่แหม่ม <laughs> เห็นพวกนี้ไม่ได้เลยค่ะ ชอบ
น่าจะบางคนก็ทัศน์อย่างนั้นเนี่ย
นี่ค่ะ
ก็ชีอิงอ่ะ
ของที่วัดนี้เป็น
เทรวัตมีนะวัดดูสัญญาอืม
เป็นลูกนก น่ารักเชียวนะเพราะแว่นสะสมอยู่ค่ะ
ที่เนี่ยตริโนโกซังเชจินจะ
ไปทุกวัดเลยก็เก็บเก็บเก็บไว้
เออ ชอบมากอะวัดที่จานดังๆอะ
เนาะ ไหนไปไหนคนเดียวลูก อ่ะขึ้นตรงนี้เหรอ ไปไปแม่ไปด้วยค่ะไป โอ้สีม่วงนี้ก็สวยนะ เอาไปเดินขึ้นไปหานกข้างบน ตีสามครั้งแล้วก็กอดหนึ่งครั้งค่ะ การงานจะดี
はい、しまって。
ฮะ แล้วก็การงานจะดี โอเค มีความสุข <laughs> กอดแม่นี่พ่อมะ กอดแม่แล้วจะมีความสุขเร็วๆ
พอบอกสั่งนะ
<laughs> ฮะ
ซื้อเครื่องอ่ะขึ้นราคาเยอะๆหน่อย
<laughs>
เอ๊ะ
แม่จะกอดมั่งดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวไม่คนมาติดให้
ไปเคาะระฆังกันละ <laughs> อืมหือ
ให้ฟังอ่ะดีๆนะต้องฟังดีๆนะเอายังไงดีๆคอดีๆ
กอดไปแล้วก็อธิษฐานไปใช่ไหม อ่า
ได้ยัง
ได้ พ่อเรียกแม่อีกแล้วค่ะ บอกว่าที่เนี่ยจะทำให้ถูกหวยนะ <laughs> หวยก็ไม่ได้ซื้อแล้วจะถูกไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวงวดนี้ซื้อสักหน่อย
黄金の袋をさ、まあ、持ってきてくれるかもしれない。
งวดนี้อยากจะซื้อวันเกิดแม่ของแม่แหม่มค่ะ
พ่อก็ซื้อขึ้นดีกว่า
อยากจะซื้อศูนย์สี่ อยากจะซื้อ หกหนึ่ง เดี๋ยวจะซื้อบ้างนะคะ
ไม่ครับ
ญี่ปุ่นนะคะ ธรรมชาติเขาสวยนะ แล้วก็สถานที่ก็สะอาด แล้วต้นไม้ใหญ่ก็เยอะมากๆเลยค่ะ เงียบสงบดีแม่แหม่มก็ชอบนะคะ ก็อยู่ไปนานๆ แล้วก็รู้สึกคุ้นชินนะคะ กับประเทศนี้เนาะ อยู่มาก็โหหลายสิบปีแล้วเหมือนกันค่ะ ขากลับแล้วก็พ่อแว่นพาแม่มาร้านดอกไม้ด้วยค่ะ แม่แหม่มเห็นอาจิไซด้วย เห็นกุหลาบด้วย ว้าว เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอ้เยอะเลยอ่ะ โอ้ยอาจิไซสีเขียวฟ้า เหมือนต้นที่บ้านเนาะ ต้นที่บ้านก็แบบนี้เนาะ โอ้ย นี่คือแตงกวาที่เก็บได้เรื่อยๆ
หวานมากเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อันนี้คือมะเขือเทศที่
sugar sugar ชื่อ sugar plum
อันนี้คือพันธุ์ที่หวานมากเหรอ
โทษคิดถึง ใช่
นั่นเอามาต้นหนึ่งดิ หวานมาก
ว่าคิดไหน
เอาตะกร้าให้แม่ก่อนปะ
เนี่ย
พันธุ์มะเขือเทศที่สามารถปลูกในพื้นที่เล็กๆได้นะคะ ไม่มีที่ก็ปลูกได้อันนี้เนาะ สวยเนาะ เป็นมะเขือเทศที่แบบว่าลูกเล็กมากๆ เล็กมากๆ โห อย่างกับมะเขือพวงเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มเอาต้นนี้ด้วยแปลกดีนะคะเนี่ย พ่อแว่นไปจ่ายตังค์แล้วค่ะ แม่แหม่มไม่ได้ดอกไม้นะ แต่ได้ผัก <laughs> อาจิไซเป็นพันธุ์ธรรมดาค่ะ ก็เลยไม่ได้เอา โอ้ ดอกไม้สวยเชียว แต่อาจิไซอันนี้ก็สวยดีเนาะ ทรงแบบเหลี่ยมนิดๆ เป็นแหลมๆอะค่ะ อืม สีม่วง กุหลาบด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นพันธุ์ธรรมดา โอ้โห พ่อแม่รีบยกไปขึ้นรถเลยน่ะ กลัวแม่จะซื้อเยอะค่ะ <laughs>